สวัสดีค่ะ เจอกับต้อยแอโรบิกต่อนะคะ ค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวต้อยมาแนะนำนะคะ หรือว่าต้อยจะมานำยืด warm up ก่อนที่เราจะออกกำลังกาย หรือว่าเราเต้นแอโรบิกกับต้อยนะคะ เพราะบางคลิปเนี่ยต้อยอาจจะไม่ได้นำยืด ต้อยอาจจะเข้าสู่บล็อกเลย รวมทั้งตอนหลังด้วยนะคะ ค่ะ รูปแบบการยืดกล้ามเนื้อก็โดยทั่วไปนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าสไตล์แต่ละคนจะยังไงนะคะ ก็คือตามหลักแล้วเนี่ยถ้ายืดเราก็คือเราใช้กล้ามเนื้อส่วนไหนมากที่สุดถ้าอย่างการที่เราเต้นนะคะ เราก็ใช้ช่วงขาช่วงล่างช่วงสะโพกเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยืดช่วงล่างเยอะๆ แต่ถ้าให้ดีก็คือแบบก็พยายามยืดลงไปทุกส่วนนะคะ พยายามวอร์ม พยายามยืดลงไปทุกส่วน ก็แล้วแต่ว่าเราจะไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบน หรือว่าจากข้างบนลงไปข้างล่าง แล้วแต่ก็จะนำจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามายืดกล้ามเนื้อกันเลย ค่ะอันดับแรกก็คือเราก็ยืนสบายยืนห่างประมาณช่วงไหล่อย่างเงี้ยค่ะนะคะเราก็ยกแขนขึ้น นะคะ ตั้งแต่เราก็ลงมานะคะอันนี้เราก็ย่อเข่านิดนึงนะคะยกขึ้น พอกางแขนออกเราก็ย่อตัวลงมาปึ๊บยกแขนขึ้นหายใจออกลง นะคะ ครั้งหนึ่ง โอเค ค่ะ นี้เราก็จับมือประสานไว้ข้างหน้าแล้วก็เหยียดออกไปข้างหน้า เหยียดออกไปให้ตึงนะคะเหยียดออกไป มันจะเป็นการยืดกล้ามเนื้อสะบักด้านหลังด้วยนะคะ โอเคเราก็ยกขึ้นมา แล้วแต่ว่าเราจะมีเวลาสัก5 หรือ 10 นาทีนะคะ เราจะ ยืดเฉพาะส่วนก็ได้ถ้าเราจะนะคะคราวนี้พอยืดออกไปปุ๊บเราพับข้อศอกลงมานะคะพับลงมาแล้วก็ดึง ค้างไว้หรือจะดึงก็อย่างนี้ก็ได้ นะคะ ค้างไว้สัก10 วิ โอเคค่ะอันนี้ข้าง ขวาดึงลงมานะคะ โอเค นี่จากท่าเมื่อกี้อันนี้มือออกไปได้ มือข้างหนึ่งดันขึ้นมา นี่เราไปบิดหน้าไปทางซ้ายบิดหน้าไปทาง โอเค ค่ะ ท่านี้เราจะได้กล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็ ท่านี้เรายืดกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้วยนะคะเพราะบางที เต้นเราเหวี่ยงแขนนะคะโอเคคราวนี้มาด้านข้าง เหวี่ยงออกไป โอเคค่ะ โยกนี้ก็ได้ โอเคอันนี้ก็มือมาวางหน้าขา วาง ย่อลงมาและแอนหลังขึ้นหายใจออก นะคะ ลง แล้ว ยืดหลังช่วงล่างใช่ไหมคะหรือว่า lower back นะคะ เราก็ค้างไว้ โอเคคราวนี้ก็บิดลำตัวนะคะเราก็บิดลำตัวหันมองไปมองผ่านไหล่ไปเลยค่ะ มันจะได้เป็นบิดลำตัวด้านข้างไปด้วย โอเคเปลี่ยน โอเคค่ะอันนี้พอจากท่านี้ก็จะมาเป็นยืดขาด้านในนะคะ ก็จะเป็นขาด้านในเราก็ยืนห่างจากช่วงไหล่หน่อยนะคะแล้วก็ถ่ายน้ำหนักออกไป ค่ะพยายามอย่าให้เข่าเลยปลายเท้าเนี่ยค่ะเราก็ยืดลงมา เราจะยืดขาด้านในทางซ้าย เนี่ยค่ะก็ถ่ายน้ำหนักลงมาค้างไว้ โอเคค่ะอันนี้เราก็เปลี่ยน นะคะจากท่าไป อันนี้ก็จะเป็นขาด้านในทางขวานะคะ โอเคค่ะอันนี้ก็บิดลำตัว นะคะงั้นลงมา โอเค ย่อลงอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ยเราอยู่แค่นี้ก็ได้หรือเราจะวาง นี้ก็ได้นะคะ ก็โดยปกติก็จะอยู่ท่านี้นะคะให้ค้างไว้ นะคะ โอเค ปึ๊บเราก็ดึงเวลาเราดึงขาด้านหลังเข้ามาขมวท้องช่วยนะคะโอเค กดลงมาค้างไว้ ท่านี้ก็ช่วยยืดขาด้านหน้าแล้วก็สะโพกนะคะ เราจะโยกเบาๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ ค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะ โอเคขมวท้องแล้วก็ดึงขาด้านหลังมาชิด ท่านี้ก็ยืดหลังช่วงล่างอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่นี้จะเป็นก็ขาชิด โอเค ค่ะ นี่ก็แยกขาออก แยกเท้าออกมาห่างเท่าไหร่เหมือนกันมือประสานแล้วก็ย่อลง กดลงอย่างเงี้ยค่ะโยกเบาๆอยู่ระหว่าง อยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยค่ะโยกเบาๆขาด้านหลังสองข้างของเราก็จะตึงนะคะ ช่วยยืดขาด้านหลัง โยกเบาๆอย่างเงี้ยค่ะ สัก10 ครั้งเราก็เปลี่ยนมาเป็นด้านซ้าย10 ครั้ง มันก็จะตึงขาด้านหลังทางซ้าย นะคะ โอเคเปลี่ยนค่ะ มานะคะ โอเค เราจะรวบชิดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ค่อยๆยกตัวขึ้นมานะคะ ค่ะนี่เราจะยืดด้านข้างหน่อยเรามายืนขาซ้ายไขว้ไปด้านหลังไขว้มาอย่างเงี้ยค่ะ มาวางให้เอาขาซ้ายไขว้ทางขวา นะคะแล้วเราก็ โยกไปทางขวา มันจะยืดด้านข้างลำตัว นะคะ ค่ะเราก็จะยืดด้าน นี้เราจะยืดข้างลำตัว ค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะ โอเค อันนี้ก็เปลี่ยนเอาขวา ไขว้มาอย่างนี้ โอเคเปลี่ยนโยก เนี่ยค่ะมันก็จะ ยืดด้านข้างบางทีลงมาถึงเนี่ยค่ะด้านข้างเลย โอเค อันนี้มาเป็นขาด้านหน้าขาด้านหน้าเราก็จะจับเลยข้อเท้ามาดึงนะคะ ถ้าใครที่ยืนจับ ไม่ถนัดเราก็แตะกำแพงหรือเอาเก้าอี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเราดึงขึ้นมา นี้นะคะดึงค้างไว้ให้ขาด้านหน้าตึง หรือก็คือเราดึงไปด้านหลัง แล้วก็โยกมาข้างหน้า ดึงมาด้านหลังมืออีกข้างเราอาจจะเท้าใส่เอวไว้ก็ได้ เนี่ยค่ะ โอเคอันนี้ก็เปลี่ยน จับ ดึงมาด้านหลัง แล้วก็มาด้านหน้า เนี่ยจะช่วยยืดขาด้านหน้าแล้วก็เส้นเอ็นตรงด้านหน้าตรงนี้ค่ะ คือเวลาเราเต้นเราใช้ในการยกของเยอะเหมือนกัน โอเค ค่ะเมื่อกี้ขาด้านหน้าแล้วคราวนี้ก็จะเป็นด้านหลังเราก็เปิดปลายเท้าอย่างเงี้ยค่ะเปิดปลายเท้าแล้วก็กดตัวลงไป นะคะทิ้งตัวลง เนี่ยค่ะ โยกเบาๆก็ได้ ค้างไว้อย่างนี้ก็ได้ นะคะ โอเคคราวนี้เปลี่ยน นะคะย่อเข่าซ้ายนิดนึงแล้วก็ถ่ายน้ำหนักลงไปยืดอกไว้ เราจะดึงอย่างนี้มาก็ได้นะคะยิ่งดึงจากปลายเท้าดึงขึ้นมาก็จะตึงมากขึ้น เนี่ยค่ะ โอเค อันนี้ก็มาหมุนข้อเท้า หมุน อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หมุนกลับ นะคะ โอเคเปลี่ยนอีกข้างหนึ่ง ค่ะแล้วก็กลับ โอเค เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะคะก็คือเรายืดกล้ามเนื้อน่องเราก็ดันกำแพงนี้ก็ได้ค่ะขวาแล้วก็ ขาขวาทิ้งไปด้านหลังนะคะ ทิ้งลงไปแล้วก็เราออกแรงเหมือนกับดันกำแพงอย่างเงี้ยค่ะ นะคะแต่น้ำหนักเนี่ยลงที่ส้นเท้าขวา นะคะน้ำหนักลงที่ส้นเท้าขวา ค่ะลงเราก็ ไม่ต้องแบบออกแรงดันกำแพงมากเหมือนกับแค่ดันไว้เฉยๆแต่น้ำหนักเราทิ้งไปที่เท้าขวา น่องตึงยืดกล้ามเนื้อน่อง ค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็เปลี่ยนข้าง นะคะ โอเคทิ้งน้ำหนักลงไปที่ส้นเท้าซ้าย นะคะ แล้วดันกำแพงไว้ ก็จะตึง ตึงตั้งแต่แบบ ส้นด้านหลังมาเลยค่ะตึงมาจนถึงกล้ามเนื้อน่อง อย่างเงี้ยนะคะ โอเค พอเราวอร์มลักษณะอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปเต้น นะคะเต้นตามคลิปที่เราสอนหรือเราออกกำลังกายอะไรก็ได้ค่ะ แล้วพอเราออกกำลังกายเสร็จเราจะยืดลักษณะอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือถ้ามันยาวเกินไปก็ลองเลือกสรรดูนะคะแต่อย่างน้อยควรจะ ยืดสักหน่อยก่อนที่จะเต้นหรือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะเต้นในคลิปต้อยก็ดีนะคะเพื่อป้องกันการบาดเจ็บค่ะและเดี๋ยวต้อยจะทำคลิปที่ยืดหลังจากที่เราเต้นแล้วด้วย ค่ะเพราะหลังเต้นมันจะเราออกแรงเราวิ่งเราเต้นค่อนข้างเหนื่อยซึ่งการยืดหลังออกกำลังกายเนี่ยก็ต้องยืดท่าที่ ให้มันคือการยืดก็จะต้องใช้เวลานานมากกว่า warm up นะคะ เพราะการที่เราเล่นเสร็จแล้วอย่างเงี้ยค่ะทีมาแล้วแต่ความหนักในการที่เราออกด้วย นะคะ โอเคค่ะแล้วไว้เจอกับต้อยในคลิปต่อไปแล้วก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะยังไงก็ฝากติดตามต้อยด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ขึ้นคำว่าทั้งหมดไว้ด้วยนะคะ ทุกคลิปจะได้โชว์แล้วก็จะได้ออกกำลังกายไปด้วยกัน โอเคค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่ขอบคุณมากค่ะ